ระวังหอยนะครับระวังหอยบาด ดูสิ คอปเตอร์ติดลมแล้วครับคอปเตอร์ ดูสิขึ้นได้ไหมดูสิขึ้นได้ไหมเอา มีคนตกน้ำนะครับ งานเข้าคอปเตอร์ตกไปแล้วครับ โอ้ยตายตาย
อุ้ยดูดิเพื่อนๆ ทำไมดกอย่างเงี้ยพวงหนึ่งตั้ง5 ลูกอ่ะ สุดยอดเลย ได้ไหมคะ ได้มาแล้ว1 ตัวเพื่อนๆ
ใหญ่มากนะครับตัวนี้ประมาณ1 โล
อ้าวคอปเตอร์กระโดดนะครับโอ้โห ลอยครับลอยโอเค
เข้าใจไม่ได้ไงครับทุกคน
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Luckjeab pha theiyw อีกตามเคยนะคะไปทุกที่ที่มีทางค่ะวันนี้เจี๊ยบอยู่ที่สวนมะม่วงที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ตำบลดอนตาลค่ะวันนี้เจี๊ยบพามาชมสวนมะม่วงนะคะเป็นไร่นาสวนผสมค่ะของคุณย่า สวนคุณย่านะคะปลูกทั้งข้าวปลูกทั้งมะม่วงแล้วก็ อย่างอื่นด้วยค่ะแล้วก็มีเลี้ยงปลาด้วยนะคะเดี๋ยวเจ๊จะพาไปดู เขาปลูกข้าวนะคะตอนนี้กำลังเพิ่งเริ่มปลูกได้เดือนกว่าๆนะคะ แล้วก็จะพาไปหาปลาด้วยแต่วิธีไหนเดี๋ยวลองไปดูนะคะตากล้องเจ๊จะไปหาปลาวิธีไหนจะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
วันนี้เราจะไปหาปลากัน
อยู่กันที่สวนคุณย่านะครับเป็น
ใช่
ไร่นาสวนผสมที่อยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับวันนี้ อันนี้เราจะพาไปดู
ดูปลา ดูนาด้วย
นาก่อน
นาอยู่ด้านหลัง
ว่าเขา ทำข้าวชนิดไหนกันนะครับดูที่ว่าเขา ปลูกข้าวอะไรดูดิดูต้นข้าวดิ อันนี้เป็นต้นข้าวนะครับต้นข้าวที่ว่ายังเล็กอยู่
ต้นข้าว
ดูดิมีอะไรมั่ง เห็นไหมเฮ้ย
มี
เห็นอะไรด้วยนี่สีแดงๆนี่ ลองไปดูดิ มันคืออะไร
มันคืออะไรครับ
เฮ้ยมันคืออะไรครับนี่
มันคือหอยเชอรี่ หรือเปล่า
เป็นอะไรเป็นไข่มันครับ
เป็นไข่
ไข่หอยเชอรี่นะครับอันนี้
นะครับ นี่
ไปสำรวจต่อ
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำนะครับ แล้วก็ม
มีใบีบัว
ใบบัวนะครับ
มีใบบัวนะครับ
ถ่ายรอบๆนี่นะครับ วิวก็จะดีหน่อย บรรยากาศก็จะร่มรื่นนะครับ
ต้นข้าวนี่เป็นข้าวปังนะครับอายุของข้าวปังก็คือจะประมาณ100 วันแล้วก็จะได้เก็บเกี่ยว และ1 ปีเนี่ยเขาจะทำ ประมาณ3 ครั้งนะครับข้าวปัง
โอ้อันนี้มีด่านนะครับด่าน
ดูนี่มีด่านเจอด่าน เราต้องทำยังไงครับ ข้ามได้ไหม ข้ามได้ไหมครับ ลุยเลยครับเฮ้ยรองเท้าติดเก็บขึ้นมาเก็บรองเท้าขึ้นมา ระวังหอยนะครับระวังหอยบาด ดูสิ คอปเตอร์ติดลมแล้วครับคอปเตอร์ ดูสิขึ้นได้ไหมดูสิขึ้นได้ไหมเอา มีคนตกน้ำแล้ว งานเข้าคอปเตอร์ตกไปแล้วครับ โอ้ยตายตายเฮ้ยข้างในมีโทรศัพท์หรือเปล่าลูก มีไหมไม่มีมีแต่ตังค์นะครับไปเราลุยไปต่อ เอาถอดรองเท้าถอดรองเท้าเลยลูกถอดรองเท้าถอดทิ้งถอดเลยถอดเลยถอดรองเท้าเลยลูก ไปเราไปลุยดิ ลุย ไปไม่เป็นไรเดินเลย ดูสภาพก่อนนะครับ ดูสภาพก่อนนะครับ ไป ไป
พ่อจะไปได้ไหม
ได้สิครับ ไปอันนี้ข้ามได้สบายนะครับดูต้นข้าวนะครับอันนี้ต้นข้าวก็อายุประมาณ2 เดือนนะครับ
ใครมาดำนาใครมาดำนาก็จะเล็บจะดำแบบนี้นะครับ
ดู โอ้โหสวยงามมากนะครับ ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นสวนมะม่วงนะครับ
โอ้โห เพื่อนๆดูรังนกกระจาบสิ สวยมากๆเลยอ่ะ ธรรมชาติสร้างขึ้น ดูสิ สวยมากๆ เยอะมากเลยค่ะ มาลุมอยู่ต้นเดียวเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 14 15 16 ประมาณ 16 รังนะคะ เยอะมากๆเลย สุดยอดเลยค่ะ ธรรมชาติสุดๆ ตอนนี้คือ ธรรมชาติสร้างขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสวน มะม่วงกันนะคะ ตอนนี้ก็คือนอกฤดูค่ะ มะม่วงก็เริ่มจะออกลูกเล็กๆ ค่ะ ตรงนี้เป็นไร่นาสวนผสมนะคะ เมื่อกี้ดูนามาแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูสวนมะม่วงกันค่ะ มะม่วงก็เริ่มออกผลแล้วนะคะ อันนี้คือนอกฤดูค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ยังเก็บไม่ได้นะคะ แก่ยังไม่เต็มที่รออีกสักเดือนหนึ่งค่ะ ประมาณสิ้นเดือนหน้า ก็จะลูกใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ ค่ะ ปีหนึ่งเก็บได้3ครั้งนะคะ ประมาณ3เดือนค่ะ 3เดือนก็จะออกผลแบบนี้นะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือดอกนะคะ กำลังออกดอกเยอะเลยค่ะ ต้นนี้ดกนะคะ ต้นนี้ดกมาก มีพื้นที่ประมาณ10ไร่เศษๆนะคะ เราคงพาเดินดูไม่ทั่วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเท่าที่เราไปได้นะคะ ส่วนร่องน้ำก็จะมีปลาธรรมชาตินะคะ มีทั้งปลานิลปลาตะเพียนค่ะ มีปลาหลายชนิดนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นปลูกข้าวค่ะ ตอนนี้ข้าวก็กำลังเริ่มโตค่ะ ยังไม่ตั้งท้องนะคะ รออีกสักเดือนหนึ่ง ก็เดือนหรือ2เดือนน่าจะเก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ลำต้นก็จะไม่สูงมากนะคะ ประมาณ 2-3 เมตรค่ะ
แต่งไปเรื่อยจ้าบางทีก็ตัดกิ่งจ้า
อันนี้พอเริ่มรกหน่อย คุณย่าเขาก็จะตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่งให้ทอนใบออกเพื่อที่จะให้มีดอกเยอะๆ ถ้าใบหนามากๆก็จะไม่ติดดอกติดผลนะคะ ต้องเลาะออกใบออกใช่ไหมคะคุณย่า
ใช่
ต้องเลาะใบออกด้วยนะคะ ให้ใบโล่งๆ แล้วต้องฉีดยาบำรุงอะไรไหมคะ
ช่วงออกช่อก็ต้องฉีดหน่อย
อ๋อ ช่วงออกช่อก็ต้องฉีดยาเพื่อให้ช่อไม่หลุดนะคะ แล้วผลจะได้ไม่หลุดจะได้ติ
คนจะได้นวล
ดผลเยอะๆ อย่างนี้ดอกกำลังออกเต็มเลยค่ะ นี่รออีกประมาณกี่เดือนคะ ถึงจะได้ผลผลิต
เดือนกว่า
เดือนกว่าๆก็ลูกโตแล้วนะคะ ประมาณลูกครึ่งโล ลูกก็จะโตครึ่งโล แล้วก็จะเก็บได้ประมาณกี่เดือนคะ เก็บได้3เดือนได้ไหม ประมาณ2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนเนาะถ้าอยากได้ลูกแก่ๆหน่อยก็3 เดือน ถ้าลูกแบบไม่แก่มาก
ออกช่อดอกบานนั่นแหละ
ก็2 เดือนครึ่ง มะม่วงนี้คือมะม่วงเดือน9นะคะ อีกร่องหนึ่งก็จะเป็นน้ำดอกไม้นะคะ ขอสวนคุณย่าจะปลูกดอกน้ำดอกไม้แล้วก็ มะม่วงเดือน9นะคะ ส่วนมากมะม่วงเดือน9เป็น มันเดือน9นี้จะติดตลาดนิดนึง กินกับน้ำปลาหวานอร่อยค่ะ อยู่ฝั่งนู้นก็มีอ่ะส่วนฝั่งนู้นจะเป็นน้ำดอกไม้นะคะ ก็เราพาชมสวนมะม่วงก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปพาไปตกไปจับปลาดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปลองดูว่าคอปเตอร์จะจับปลาได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้คอปเตอร์จะมาจับปลาให้ดู เดี๋ยวจับวิธีไหนก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ค่ะ ตรงนี้คุณย่าก็จะปลูก ทั้ง มะพร้าวไว้ริมขอบสระนะคะ แล้วก็จะมีมะนาว ไว้ริมขอบสระด้วยค่ะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ ซึ่งน้ำดอกไม้นี้ตอนดิบก็จะเปรี้ยวมาก ส่วนตอนสุกก็จะหวานมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำดอกไม้ทั้งหมดเลยนะคะ ยาวไปสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ เรามาช่วงนี้ มะม่วงยังไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ โอ้ยดกมากเลย ตรงเนี้ยทำไมดกอย่างนี้พวงเดียวตั้ง5 ลูก สวยมากๆ ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ตากล้องเราจะไปหาปลานะคะ
ลงข่ายนะครับ
ไปทำอะไรนะ
อุปกรณ์ลงข่าย
ลงข่ายจะได้ปลาอะไรคิดว่าจะได้ปลาอะไร
ดัก ปลาตะเพียนได้แน่ๆวันนี้
โอ้โหปลาตะเพียนอยากได้ปลานิล
เอ้า อุปกรณ์นี่มีอะไรมั่ง
ไม้ไปทำอะไรอ่ะ
ไม้ไปปักตะข่ายนะครับ แล้วก็ถังไว้ใส่ปลา
โอ้โหเตรียมพร้อมแล้วเครื่องมือเตรียมพร้อมเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะได้ปลาสักกี่ตัวนะครับไปกันเลยครับตามกันไปครับ
เตรียมพร้อมนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูน้ำตรงนี้นะครับน้ำ เพื่อนๆดูนะน้ำนี่เพื่อนๆคิดว่าจะได้ปลาไหมอ่ะลองทายดูดิว่าจะได้ปลาสักกี่ตัว ได้สักกี่ตัวนะโต น่าจะได้เยอะดูแล้วปลาน่าจะเยอะนะ เดี๋ยวเราไปกัน รอก่อนรอก่อน
ที่ต้นที่ลูกมะม่วงมันห้อยลงมาเนี่ยนะ
คันนะ
เจอจุดแล้วครับ ตอนนี้ ตากล้องกำลังหาจุดลงอยู่ว่าจะลงจุดไหนดีกำลังมองทำเลว่าจะได้ ตรงไหนจะได้ปลาเยอะ มองทำเลก่อนนะ
เราเห็นตัวมันจะเริ่มวิ่งไปวิ่งมาตามน้ำนี่นะครับ
ไหนดูดิ
วิ่งมาแล้ว
สังเกตยังไงว่ามันปลาจะมีปลาเยอะ
มันจะมีเหมือนกับ น้ำไหวๆนะครับมันจะวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตามนี้ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
อ๋อสังเกตว่าน้ำไหวๆเป็นวงๆเหรอ
ใช่มา
แม่แล้วพี่โตเนี่ย
เติมมาเอาตะไคร่มาปักหลักก่อนเลย
น้ำร้อน
อ้าวน้ำร้อนเหรอไม่ใช่เย็นเหรอคอปเตอร์
เย็นอยู่นิดนึง ตรงดินน่ะเย็นแต่ว่าตรง
ไม้ที่เตรียมมาเมื่อกี้
มาปักไม้เข้ามา
คอปเตอร์เดี๋ยวปลาตึกตกใจหนีหมด คอปเตอร์เดี๋ยวปลาหนีหมดลูก
ติดเอง
อ้าวติดคนซะแล้วไม่ใช่ติดปลา คอปเตอร์เล่นน้ำสนุกเลยไม่ได้หาปลาแล้วอย่างงี้ เดี๋ยวคอยดูนะตากล้องเราจะใส่ข่ายนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะลงข่ายเหรอ จะดักข่ายนะวันนี้จะได้ปลากี่ตัวเดี๋ยวเราไปดู จะมีปลาหรือเปล่าเพื่อนๆจะได้ไหมเนาะ ลุ้นมากๆ
ป๋าไล่ปลามา
เดี๋ยวจะไล่แล้ว
อ๋อได้มาแล้วหนึ่ง
โอ้ยหลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้ว
นี่
โอ้ยเอ้ยได้ปลานิล
โอ้ดูตัว
ได้ไหมคะ ได้มาแล้วหนึ่งตัวเพื่อนๆ ว่าไงตากล้องได้ปลาเปล่า อ๋อได้อีกหนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาถังให้ใส่กันค่ะ หุยตัวนี้มันกระโดดอ่ะ มันก็จะกระโดดลงน้ำคืนเปล่า นี่นะคะ ได้แล้ว2ตัว ว้า โบเป๋ สรุปแล้ววันนี้ได้2ตัวนะคะเพื่อนๆ2ตัวค่ะได้2ตัววันนี้ได้2ตัวโอเค คอปเตอร์จะโชว์ว่ามันจะจมหรือเปล่านะคะ คอปเตอร์จะทำ3 4โอ้โหไม่จมนะคะไม่จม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  <laughs> คอปเตอร์ไม่จมสรุปว่าไม่จมนะคะแจ๋วแจ๋วแจ๋วโอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมมาก คอปเตอร์กระโดดนะครับโอ้โห ลอยครับลอยโอเค
มันไปไม่ได้เหมือนกันทุกคน
ค่ะก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะวันนี้สรุปแล้วได้ปลา2ตัว
สองตัวครับสุดยอด
ค่ะ ถ้าถูกใจคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของ Luckjeab pha theiyw ด้วยนะคะไปทุกที่ที่มีทางค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ
สวัสดีครับ